ตะลึงคอรัปชั่นต้นเหตุฝุ่นพิษ คนกรุงเทพตื่นเสียที กรีนพีซประเทศไทยแฉ ปัญหามลพิษทางอากาศขนาดใหญ่ที่รัฐบาลไม่พูดถึงเรื่องหนึ่งคือ ปัญหาการคอรัปชั่น ของผู้ที่ได้รับผลประโยชน์จากการควบคุมฝุ่น โดยแหล่งกำเนิดฝุ่นมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพ เรามักจะพุ่งเป้าไปที่รถยนต์เป็นหลักแต่พื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลมีแหล่งกำเนิดฝุ่นและคาร์บอนไดออกไซด์ขนาดใหญ่คือโรงไฟฟ้าก๊าซฟอสซิล โรงกลั่นน้ำมันที่มีกำลังผลิตสูงมาก ซึ่งปล่อยฝุ่นมากกว่ารถยนต์หลายเท่า การต่อกรกับวิกฤตฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้จริง จะต้องจัดการกับผู้ก่อมลพิษรายใหญ่ดังกล่าว พื้นที่วิกฤตที่มีการปลดปล่อยสูงสุดคืออำเภอเมืองสมุทรสาคร ซึ่งจากข้อมูลของกรมโรงงานอุตสาหกรรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่ามีจำนวนโรงงานอุตสาหกรรม หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง แห่ง ที่เป็นแหล่งก่อมลพิษทางอากาศ ที่น่าตกใจที่สุดคือ มีโรงงานปล่อยฝุ่นพิษอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลมากถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง แห่ง ทำไมกระทรวงอุตสาหกรรมไม่สั่งปิดโรงงานที่ปล่อยมลพิษทุกแห่ง ในขณะประเทศอื่นเขาสั่งปิดโรงงานทันที ปัญหาของโรงงานเหล่านี้ ถ้าทำให้ถูกระเบียบตามมาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรม นอกจากต้องเปลี่ยนเครื่องจักร ยังต้องจัดการกับระบบแวดล้อมที่จำเป็นต่อการควบคุมมลพิษ ซึ่งต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก ผู้ประกอบการโรงงานเหล่านี้จึงยอมโยนเศษเนื้อให้สุนัข ดีกว่าเสียเนื้อดีทั้งตัว เป็นช่องว่างให้ข้าราชการนักการเมืองเลวๆ ซึ่งเป็นที่รู้ๆกันว่ามีจำนวนไม่น้อย รับสวยสินบนกินกันพุงกางต่อไป จากปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศไทย หลายพื้นที่มีค่าฝุ่นสูงเกินมาตรฐาน นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม แถลงข่าวด่วนถึงข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรี ให้กระทรวงคมนาคมและส่วนราชการอื่นๆ สนับสนุนการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันในกรุงเทพมหานครว่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ รัฐบาลจะเปิดให้ประชาชนขึ้นใช้บริการรถไฟฟ้าฟรีทุกสาย รวมถึงรถเมล์ขสมกฟรี เพื่อเป็นหนึ่งในมาตรการลดปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กำลังหนักหน่วงในตอนนี้ท่ามกลางปัญหาฝุ่นละอองที่กำลังวิกฤตของกรุงเทพมหานคร ที่รัฐบาลยังมางุมมางารา หาทางแก้ไขไม่ได้อยู่ขณะนี้ พร้อมกับข้าราชการไทยหลายภาคส่วนได้ส่งข้อมูลป้อนไปยังรัฐบาลว่าปัญหามลพิษเกิดจากรถยนต์ การเผาป่า แต่ข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก ธาราบัวคำศรี ผู้อำนวยการกรีนพีซประเทศไทย ระบุถึงต้นตอที่มาของฝุ่นพิษ มลพิษทางอากาศรุนแรงที่กำลังอยู่ในระดับวิกฤตโดยระบุถึงแหล่งกำเนิดฝุ่นและคาร์บอนไดออกไซด์ขนาดใหญ่ คือโรงไฟฟ้าก๊าซฟอสซิล และโรงกลั่นน้ำมันที่มีกำลังผลิตสูงมาก ซึ่งปล่อยฝุ่นมากกว่ารถยนต์หลายเท่า แหล่งกำเนิดมลพิษทางอากาศขนาดใหญ่ที่รัฐบาลไม่พูดถึง ปัญหาการคอร์รัปชันได้รับผลกระทบจากบุคคลที่ดูแลเรื่อง กลายเป็นเรื่องที่น่าจับตามองไปแล้ว ข้อมูลจาก เฟซบุ๊ก ธาราบัวคำศรี ผู้อำนวยการกรีนพีซประเทศไทยเปิดเผยว่า เมื่อเกิดวิกฤตฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพ เรามักจะพุ่งเป้าไปที่รถยนต์เป็นหลัก แต่แหล่งกำเนิดของฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ใช่แค่นั้น พื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลมีแหล่งกำเนิดฝุ่นและคาร์บอนไดออกไซด์ขนาดใหญ่ คือโรงไฟฟ้าก๊าซฟอสซิล โรงกลั่นน้ำมันที่มีกำลังผลิตสูงมาก ซึ่งปล่อยฝุ่นมากกว่ารถยนต์หลายเท่า การต่อกรกับวิกฤตฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้จริง จะต้องจัดการกับผู้ก่อมลพิษรายใหญ่ดังกล่าว ข้อมูลจากรายงาน อี ไอ เอ โรงไฟฟ้าพระนครใต้ กำลังผลิตรวม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เมกะวัตต์ และมีแผนจะขยายเพิ่มรวมทั้งสิ้นเป็น สี่พันห้าร้อยสิบเก้าจุดสี่ เมกะวัตต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเมื่อเสร็จสมบูรณ์แล้วจะปล่อยฝุ่นละอองสู่บรรยากาศวันละกว่า สี่จุดหก ตัน และปล่อยออกไซด์ของไนโตรเจน หรือ เอ็น โอ เอ็กซ์ มากกว่า หกจุดสี่ ตันต่อวัน และจากการศึกษาของมูลนิธิบูรณะนิเวศในจังหวัดสมุทรสาครเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าภาคอุตสาหกรรมเป็นแหล่งกำเนิดหลักของฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อเปรียบเทียบกับแหล่งกำเนิดจากภาคการจราจรและขนส่ง การเผาขยะมูลฝอยและการเผาในที่โล่ง โดยพื้นที่วิกฤตที่มีการปลดปล่อยสูงสุดคือ อำเภอเมืองสมุทรสาคร ซึ่งเป็นเขตอุตสาหกรรมหนาแน่น และเป็นหนึ่งในปริมณฑลสำคัญของกรุงเทพมูลนิธิยังได้มีการรวบรวมข้อมูลจำนวนโรงงานในพื้นที่กทมและปริมณฑล โดยอ้างอิงข้อมูลของกรมโรงงานอุตสาหกรรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่ามีจำนวนโรงงานอุตสาหกรรม หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง แห่ง ที่เป็นแหล่งก่อมลพิษทางอากาศ ธาราบัวคำศรีกรีนพีซประเทศไทยยังเปิดเผยอีกว่า ไนโตรเจนไดออกไซด์หรือ เอ็น โอ ทู ที่ปล่อยจากแหล่งกำเนิดอย่างโรงไฟฟ้าก๊าซฟอสซิลนั้นมีศักยภาพสูงในการก่อตัวของมลพิษขั้นทุติยภูมิหรือ secondary pollutants รวมถึงฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ในบรรยากาศของกรุงเทพและปริมณฑล การติดตามตรวจสอบและลดการปล่อยไนโตรเจนไดออกไซด์จึงมีความสำคัญ นอกเหนือจากการที่สาธารณชนต้องเข้าถึงรายงานการวัดการปล่อยก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์ที่ปลายปล่องแล้ว มีความจำเป็นเร่งด่วนในการทำให้มาตรฐานการปล่อยไนโตรเจนไดออกไซด์เข้มงวดมากขึ้นด้านดร.สามารถราชพลสิทธิ์อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและอดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครฝ่ายโยธาและจราจร เขียนบน เฟซบุ๊ก ของตนว่าคิดได้ไง ใช้รถไฟฟ้ารถเมล์ฟรี เจ็ด วันสู้ฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นความพยายามที่น่าทึ่งของรัฐบาลที่จะสู้กับฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยการให้พี่น้องประชาชนใช้รถไฟฟ้าและรถเมล์ฟรีทุกสายเป็นเวลา เจ็ด วันในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด หวังอย่างเต็มเปี่ยมว่าการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลจะลดลง เป็นผลให้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลงด้วย แต่มาตรการนี้จะใช้ได้ผลหรือเสียเงินฟรี หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้าน มาตรการให้ใช้รถไฟฟ้าและรถเมล์ฟรี เจ็ด วันระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะไม่ทำให้ปริมาณการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลลดลง ไม่เป็นไปตามความคาดหวังของรัฐบาล แต่จะทำให้รถไฟฟ้าในช่วงเวลาเร่งด่วน ซึ่งมีผู้โดยสารแน่นแออัดอยู่แล้วแน่นยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้เงินชดเชยให้เอกชนผู้รับสัมปทานรถไฟฟ้าช่วง เจ็ด วัน ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทก็จะไม่เกิดประโยชน์ตามความประสงค์ของรัฐบาล นำเงินดังกล่าวไปใช้ในการควบคุมไม่ให้มีการเผาไหม้จะได้ผลดีกว่าและเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายวัชระเพชรทอง อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ เข้าร้องเรียนต่อนางสาว ปรียาพร สุวรรณเกต อธิบดีกรมควบคุมมลพิษ ขอให้แก้ไขปัญหาฝุ่นละอองและคุณภาพอากาศที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ในกรุงเทพมหานครและจังหวัดต่างๆของประเทศไทยโดยเร็วที่สุดนั้น ต่อมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา นายวัชระเปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่า ตนเองรู้สึกตะลึงเป็นอย่างมากจากคำชี้แจงของอธิบดีกรมควบคุมมลพิษที่ส่งมาถึงตน มีโรงงานระบายฝุ่นพิษมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย โรง โดยกรมได้ดำเนินแผนควบคุมปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกวิถีทางแล้ว ถึง หก มาตรการ กรมโรงงานอุตสาหกรรมมีแผนตรวจโรงงานที่มีการระบายฝุ่น สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง โรงงาน ตั้งแต่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง โรงงาน และพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ เก้าร้อยห้าสิบ โรงงาน นายวัชระยังกล่าวอีกว่า รัฐบาลต้องรับผิดชอบชีวิตของประชาชนมากกว่านี้ ที่น่าตกใจที่สุดคือ มีโรงงานปล่อยฝุ่นพิษอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลมากถึง หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง แห่ง ทำไมกระทรวงอุตสาหกรรมไม่สั่งปิดโรงงานที่ปล่อยมลพิษทุกแห่ง ในขณะที่ประเทศอื่นเขาสั่งปิดโรงงานทันทีด้านนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมท่านหนึ่งเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าปัญหาของ พี เอ็ม สองจุดห้า ลึกๆแล้วมาจากการคอร์รัปชัน เพราะคอร์รัปชันทำให้การตรวจจับควันดำที่มีอยู่เกลื่อนถนนไม่ถูกดำเนินการ ไม่ถูกลงโทษ รวมทั้งโรงงานที่ปล่อยมลพิษทำไม่ถูกมาตรฐาน โรงงานอุตสาหกรรม ทำไมจึงประกอบกิจการอยู่ได้ แม้จะถูกประชาชนร้องเรียนมากมายเพียงใด แต่เมื่อถึงหน้างาน สุดท้ายก็ไม่ถูกตรวจพบความผิด และปล่อยให้ดำเนินกิจการต่อไปได้ นักวิชาการท่านนี้เปิดเผยว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้นตอมาจากเงินทอนในภาครัฐ ที่มีมากถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณเลยทีเดียว ซึ่งสูงถึงปีละประมาณ สามแสนล้านบาท ซึ่งหากประเทศไทยจัดการเรื่องคอร์รัปชันได้ จะสามารถนำงบกลับมาจัดการได้หลายมิติ รวมทั้งปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย เพราะคอร์รัปชันคือต้นทุนทางเศรษฐกิจที่ฉุดความเจริญก้าวหน้าของประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ ทีมข่าวสืบจากข่าวได้ลงพื้นที่พบว่าจังหวัดชานเมืองกรุงเทพเฉพาะสมุทรปราการจังหวัดเดียว มีโรงงานหลายพันโรงที่มีการปล่อยฝุ่นควันพิษ เดินเครื่องจักรเฉพาะเวลากลางคืน เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับได้ง่าย ทำแบบนี้กันมานานหลายสิบปี แต่ทั้งนี้แทบทุกโรงงานมีการจ่ายส่วยสินบนต่อเจ้าหน้าที่รัฐแทบทุกระดับเป็นรายเดือนรายปี เลี้ยงดูปูเสือซูเอียเกียเสียกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเมื่อถูกร้องเรียนก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบกันพอเป็นพิธีให้เป็นข่าวเท่านั้น สุดท้ายก็เรื่องเงียบไป โรงงานที่เดินเครื่องจักรมานานปี จะเกิดปัญหาเครื่องหลวมเหมือนรถยนต์ ปล่อยฝุ่นควันพิษออกมาเยอะ ปล่องควันที่กว้างนับเมตร จะปล่อยควันพิษออกมามากมาย การจะซ่อมจะเปลี่ยนเครื่องจักรทำได้ยากเพราะต้นทุนสูง อาจจะต้องรื้อโครงสร้างของโรงงาน อีกทั้งเครื่องจักรชุดใหม่ก็มีราคาแพง ต้องหยุดการเดินเครื่องจักร นั่นหมายถึงรายได้มหาศาลก็หดหายไปด้วยการใช้วิธีจ่ายเงินเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ถูกกว่าง่ายกว่า แต่ก็ต้องแอบเดินเครื่องยามค่ำคืน เพราะถ้าเดินเครื่องกลางวัน การปล่อยควันออกมามากมายสังคมจะรับรู้และถูกตรวจสอบ ปกปิดความผิดปกติได้ยาก ซึ่งถ้าทำให้ถูกระเบียบตามมาตรฐานโรงงานอุตสาหกรรม นอกจากต้องเปลี่ยนเครื่องจักร ยังต้องจัดการกับระบบแวดล้อมที่จำเป็นต่อการควบคุมมลพิษ ซึ่งต้องใช้งบประมาณจำนวนมากผู้ประกอบการโรงงานเหล่านี้จึงยอมโยนเศษเนื้อให้สุนัข ดีกว่าเสียเนื้อดีทั้งตัว เป็นช่องว่างให้ข้าราชการนักการเมืองเลวๆ ซึ่งเป็นที่รู้ๆกันว่ามีจำนวนไม่น้อย รับสวยสินบนกินกันพุงกางต่อไป สืบจากข่าวรายงาน